ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม มายามหลังแรกแหกหมานนำกันครับ พ่อบอมเต๊ะก็ย่างลงไปใส่พุ้นแล้วครับผม ทางลุ่มพุ้นครับ ยามหลังแรกแหกหมานนำกันครับผม โอ้ย ตุ่มบ่บอมเต๊ะ อ้าว พี่น้อง เอ้า อิหยังล่ะครับนี่ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 17 มกราคม 2568 ครับ พ่อบอมเต๊ะกับพาลงห้วยลงฮ่องคือเก่าแล้วครับผม มาหาใส่ตุ่มปลาคือเก่าครับ ก็ตุ่มใส่ไว้แต่วานครับผม ก็มายามครับผม ก็ไปลุ้นก็ไปชมกับพ่อบอมเต๊ะครับ ว่าสิโชคสิหมานบ่มื้อนี้ มาบ้านสังหอมคือเก่าครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับผม มาลุ้นหลังแรกแหกหมานนำกันครับผม เป็นจั่งใดหลังนี้ หลังแรกครับผม อ้าว มีครับผม ปลาหยังเนาะ ปลาค่อกั้ง โอ้ย ตัวเดียวครับ หลังแรกก็แหกตัวเดียวครับผม ใส่ข้ามคืนไปเลยครับผม ใส่ปลาค่อกั้งครับ ลุ้นหลังที่สองครับ มาลุ้นหลังที่สองนำกันครับผม อุ้ย ใส่เลิกแฮงพี่น้อง ผมเตะบ่มีหม่องใส่ ผมเตะถิ่มลงเลยครับผม จิ้มปิ้มครับผม แนมบ่เห็นฮอดตุ่มครับ บ่ถืกดอกครับผม ใส่เลิกหลาย เอ้ย บ่มีหยังเลยครับ มีปลาซิวครับ โอ้ ตุ่มพับครับ โอ้ย ตุ่มบ่บอมเต๊ะ อ้าว พี่น้อง เอ้า อิหยังล่ะครับนี่ อุ้ย ปลาไหลใหญ่ครับ อุ้ย พอผมเตะแน่ลงไปบ่เห็นครับผม ปาด ปลาไหลใหญ่ เอ้า มาแล้วครับ มาแล้ว อุ้ย จบขย้อนตุ่มของเตะครับ พี่น้อง ปลาไหลใหญ่ๆครับ นี่ครับผมอุ้ย ตัวนี้แหละครับ เมื่อวานพอผมเตะ ปลาไหลตัวนี้แหละครับ พอบอมเตะเลยใส่ไว้ครับผม ปาดพี่น้อง อุ้ยหัวเพิ่นครับ แต่ว่าเพิ่นก็ไปแล้วล่ะครับผม อุ้ย เกือบทอแขนครับผม เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ยกขึ้นมาบ่เห็นครับผม บ่เห็นบ่ถือหยัง โคตรเต็มกระติกครับ ยกขึ้นมามิดซีรี ที่แท้เพิ่นไปแล้วครับส่วนขอย้อนเพิ่นบดีนครับผม ขนาดตุ่มภาพพอมันเตะก็ยังบ่ทันหูว่าถือเอียนใหญ่อยู่ครับ ยกขึ้นมาเวียดนามปาดเนี่ยเพิ่นบดีนครับ ปลาขาวก็4-5 ตัวแล้วครับ หลังเป็นเกาะ ฮะครับหลุนหลังต่อไปครับผม หลังที่3ครับผม มีซีดีคือเก่าใส่ตื่นๆแต่แมวบ่มีเลยครับ มีปลาซิวตัวเดียวโอ้ยพี่น้อง แห้วแล้วครับหลัง รุ่นหลังนี้น้ำกันครับ ใส่เลือกคือเก่าครับผม โอ้ยมีจีรีอ้าว ฮะถือว่าบ่แห้วครับผมหลังนี้ อุ้ย ปลาโคกังใหญ่ตัวนึงครับผม เล่นลุยลายลุยลายเลยครับ ปลาโคกังใหญ่ครับผม แต่ว่าปลาขาวปลาหยังบ่มีเลยครับใส่กลางคืนครับผม หลังนี้ก็บ่เหี่ยวครับผม อุ้ยปองขาด ปลาซิวไปซ้ายคือบ่เขา ฮะปลาโคกังตัวนึงอีกแล้วครับ มาลุ้นหลังนี้น้ำกันครับ ยังน้อพี่น้องแก่ตุ่มพอมันเตะขึ้นมาขู่ แก่ขึ้นมาสูงเลยครับ ใช่แล้วครับ อุ้ย บ่มีหยังครับผม มีปลากลางตัวนึงครับ สองครับผม แต่ว่า มีแนวแก่ขึ้นมาโขกครับผม ปลาโคกังแก่บ่ได้แท้ๆครับ เอามาปลาโคกังตัวนึงครับ สองตัวน้อยๆครับ เทกันคือเก่าครับผม อ้าวตัวน้อยออกทั้งตาเลยครับ <laughs> ออกปองขาดซื้อเลย เอ๊ะแปลกพี่น้อง ตุ่มพอลงเตะ จังได้จัง ขึ้นมาทั้งโขก ปลาไหลใหญ่คักๆ หลุนหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นจังไรครับผม อ้าวนี่ครับ ปลาคอกั้งคือเขาครับ สองตัวครับผม ใส่ขามพืชอาศัยปลาคอกั้งนี่แหละครับผม อีกครับผม เดี๋ยวมันเต้นครับ ห้องก็ห้องน้อยๆครับผม แถวป่าครับ เข้ามาในป่าครับผม น้ำก็ ยังหลายอยู่ครับ พร้อมเทใส่ไว้แต่หวานครับผม บนหลังหนึ่งครับ หมุนปลาหกครับผม มาหลุดหลังนี้น้ำกันอีกครับ มีแต่น้ำ จังใด หลังนี้ มีสวดบ่ครับ มีสวดบ่ครับ มีซีรี อ้าวมีสวดครับผม เอ้ย จักตัวเหรอครับ ที่แน่ๆกับตัวนึงเหรอครับ อุ้ยตัวสองหน่อยๆคือเก่าครับผม หลังละตัวก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แรกๆพอเตะก็มีตุ่มหลายอยู่ครับผม เอาไปมากอะหน่อยเขาหน่อยเขาครับ จาก10กว่ามาเป็น10จาก10ลงมาเป็น8เป็นเก่าครับผม ขาดแน่เสียน้ำครับ ลงตุ่มกับปนันครับผม ให้เหลือหาหลังครับจังสีสร้างไม้ครับผม ตอนนี้ เกือบ10อยู่ครับ8 9หลังอยู่ครับผม ยังอยู่สามหลังครับผม หลังที่สามรองสุดท้ายครับผม แนมไปก็มิดซีคือเก่า หลังที่สามรองสุดท้ายครับผม มีโตบ่นอ ลุ้นครับลุ้นครับ มิดซีรี อ้าว บ่แห้วครับสองครับผมหลัง บ่แห้วครับ สองตัวครับใส่หลายตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบ่ตีงครับผม ปลาคอกั้งอีกสองครับ ห้องนี่เป็นสิบ่มีปูครับผม ต้องขึ้นไปอีกสูงเติบครับ เพิ่นจังสิมีปู ปูตามตัวใหญ่ๆครับ ยังสองหลังสุดท้ายครับผม หลังที่สองรองสุดท้ายครับ เป็นจังได อ้าว คิดว่าแม่นสิแห้ว บ่คือหมู่ครับ แต่ก็คืออยู่ครับ ตัวหนึ่งใหญ่ๆคือเก่าครับผม บ่แห้วครับแต่ละหลังครับ ใส่ข้ามคืนปลาซิวเพิ่นก็ออกเบิดแล้วครับ เพิ่นก็เข้าอยู่แต่ว่าเพิ่นออกครับ ถ้าปล่อยดนครับผม ปลาคอกั้งก็สิบ่ปานใด แต่ก็ออกได้คือกันครับ เมื่อวานยกขึ้นมาตั้งโขกเต็นออกเสยครับผม น่า เรียบร้อย ลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับผม หลังสุดท้ายแนมไปกับมิดซีรีครับผม ห้องน้อยๆจังสี น้ำบ่ตื่นได้พี่น้องพูดนะ ท่วมหัวครับผมน้ำ แต่ว่าเป็นห้องน้อยๆครับเป็นวังเป็นวังเป็นน้ำปลาแหละครับผม แถวป่าเห็ดพอผมเตะมาหาได้ดูครับผม หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายนำกันครับ สวด เกือบแห้วครับผม เกือบแห้วครับ โอ้ยหลังสุดท้าย เกือบแห้วครับผม เกือบเจอครับมีสองตัวสามตัวหน่อยๆครับผม โอ้ยหลังสุดท้าย นะครับผม ถือหน่อยๆกระเทหน่อยๆนี่แหละครับ สามตัวครับผม แต่ว่ารุ่นบิ๊กครับ บิ๊กจิ๋วครับผม เรียบร้อยครับผม ครับผม ถ้าสรุปผลงานนำกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ยามเรียบร้อยแล้วครับ มาสรุปผลงานกับพ่อบอมเตครับผม ยอดได้ยอดมานครับผม นี่ครับ อุ้ย กระติกเปิดบ่ได้ อุ้ย ผมอยากให้พี่น้องเบิ่งบ่ ครับผม ปลาค่อกั้งเคิ่งกระติกเลยครับผม กับปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่งครับ ปลาไหลใหญ่ก็อยู่ทางลุ่มครับผม พอผมเตะขันคนนี่ปลาค่อกั้งมันก็สิเต้นออกครับ อุ้ย อยากให้เบิ่งปลาไหลใหญ่อีกครับผม ใส่ละ โอ้ นี่ นี่ปลาไหลใหญ่ครับ ครับผม ปาดหัวเพิ่นครับ ครับผม อุ้ย หมานปลาค่อกั้งนำครับผม เคิ่งกระติกครับผม ทั้งปลาไหลใหญ่ทั้งปลาค่อกั้งครับ ปลาขาวเพิ่นก็บ่เข้าแล้วครับ ใส่ข้ามคืนครับผม นะครับ ถือว่าทั้งได้ทั้งหมานอยู่ครับมื้อนี้ ครับ สำหรับผมก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ หรือว่าเอฟซีทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเตะบ้านทุ่งครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับผม ครับ ก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเตะต่อไปในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ก็ไปลุ้นกับคลิปหน้าว่าสิพ่อบอมเตะพาไปหยังครับผม ที่หลักๆ ก็ใส่ตุ่มแล้วครับ ลุ้นคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ